ถ้าใครจะโอนลัดคิวส่งสลิปใน
First blood.
แชทส่วนตัวพี่นะ พี่จะได้รู้ว่าคนไหน สนใจ test ครับ มา test ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้คิวน่าจะแบบสี่ห้าคนอะ ร้อยวอนะคะ คุณซี รู้สึกประทับใจมากเลย เป็นเพื่อนในเกมด้วยเลยไหม แอดไม่ได้อีก เอ้ยเป็นเพื่อนในเฟซดินั่นแหละ <laughs> ใครมาใหม่เขาฝากกดติดตามด้วยนะคะ เขาก็อยากสร้างห้องใหญ่อะแหละประเด็นอะ โอ้ยจะมีเรือนี่เหรอเอาดี รู้คนดูจะเต็มไหม ถ้าเขาแบบเปิดสี่สิบแปดอย่างเงี้ย คนดูจะเต็มปะ พี่ครับอยาก test clan ค่ะเดียวเปล่า ฮะ มีแกนเหรอคนดู เกียนชื่ออะไรอ่ะ
Dominating. Blood.
เฮ้ย อะไรอะยาหมดเหรอ พี่ก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนกัน สวัสดีคนดูสิบสี่คนครับ ใครมาใหม่กดติดตามให้เขาด้วยนะ เทสแค่รับแต่บัตรเหลืองนะคะ ห้องให้เล่นนะคะทุกคน ใครมีเพื่อนชวนเพื่อนมาดูได้นะมาเทสด้วยกัน ทำไมขึ้น อ่ะเป็นไร รีเสิร์ชนะ รีเสิร์ชนะเว้ย เอาซองมายิงเขาได้ไงอ่ะ น้องเข้าใจที่พี่พูดปะ ถ้างั้นผมต้องเกียนแล้วอยากให้ต้าจับกล้องเกิน หาทำเด้อ เป็นห้องใหญ่นะคะ คนดูเลขห้องสี่สองหนึ่งสามแปดเจ็ดเก้าศูนย์ มาป่วนนะเขาขอร้อง อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยเดี๋ยวรอห้องหน้าเลยนะคะเดี๋ยวสร้างห้องใหญ่นะ ขออนุญาตแบนนะคะ โอ้ไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะ ว้าย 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 รหัสหนึ่งสองสามนะคะทุกคนเข้ามาเล่นได้เลยนะ โคตรค้างรีวิวจริง ไม่หรอก ผมเบอร์เจ็ดครับโสดมากพี่ ทุกคนเบอร์เจ็ดโสดค่ะทุกคน น้องอายุสิบเอ็ดนะทุกคนโสดฝันพี่ด้วยเนี่ยไอ้คนเนี้ย แปด รหัสเก้าแปดนะคะ คนดูเข้ามาได้เลย <laughs> ขอเข้าวงก่อนได้ไหมทำไมใจร้ายกันจังวะ อีคนนี้ก้าวไกลอีกปะเนี่ยจะมาตัดอีกใช่ปะ เดี๋ยวขอเข้าวงก่อนเดี๋ยวเอาด้วยเลย รอสตอดีกว่า stream คนมันเยอะ รอส่วนตัวช่วงนี้ส่วนตัวไม่ค่อยได้ test ใครเลยดิ ส่วนมากมันก็โสดเอ๊ะสิบเก้าก็โสด ลูกเพจก็โสดเหมือนหัว stream อะเนาะ เออยี่สองโสดครับ เอ้ยขอบคุณครับ มีคนสวยอยู่แมวพี่ ทุกวันเลย หกปี คนโสด ปีนะคะ ค่ะ เลขห้องสี่สามแปดหนึ่งเจ็ดสองเก้าสี่นะคะรหัสหกเจ็ดนะคะทุกคน สี่สามแปดหนึ่งเจ็ดสองเก้าสี่รหัสหกเจ็ดนะคะทุกคน ยี่สิบวอนะคะใครที่อยากหนึ่งหนึ่งยี่สิบวอเด้อ พี่ไลมาว่าใช่ไหมพี่ไลมาแล้วพี่ไลก็ไปแล้วมั้งนะ ไม่ได้เล่นโทรศัพท์แล้วแป๊บนะพี่เพื่อนผมหลุด หลุดนานไหม คนดูครับใครที่มาใหม่ฝากกดติดตามค่ะอุ๊ย เจ็ดหัวเหรอ ผมไปกินข้าวก่อนนะไอ้เต้าโอเคครับ วันนี้คนดูนะคะใครที่มาใหม่ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยเด้อใครสนใจเคส ทุกคน ติดป้ายนะเว้ยบอกไว้ก่อนใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะไอ้เต้าเขามา stream ห้องไฮไลท์ทุกวันนะ โอ้ย โอ้ย เกือบตาย เกือบเฮ้ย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 ทำอะไรอ่ะเฮ้ยให้ แต่เช้าเลยพี่คนสวยโอเคมาแต่เช้าเลยนะ นี่ไงเป็นเพื่อนแล้วสมใจคุณไหม ขอบคุณสำหรับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยสเต็ปอย่างดีหมวกแตกเลย <laughs> กดใจแล้วเขาก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะคนดูขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่ผมทันแล้วเยี่ยมทันแล้วก็ต้องเฉิดเลยนะ เขายังไม่ส่งสลิปมาเลยอ่ะคุณเอาไงดี รับแอดพี่โอเคเราไปรับใจ มีลูกเพจเยอะๆกว่านี้ โอ้ไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะ วายวายวาย